Monster kill.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม White Gamer แล้วก็รายการสาระที่ไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวกลางเดือน ผมจะซื้อบาร์ยาว บาร์เสริมอันยาวมาติดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าผมต้องเอานี้ออกนะครับ ผมจะเอานี้ออกก่อน นี่ ขาจับกล้อง GoPro แล้วก็ขาจับมือถือรถมอเตอร์ไซค์ผมจะเอาออกนะครับ แล้วก็เหลือตัวนี้ไว้ บาร์สั้นครับ เห็นไหมอืม ผมจะเอาสองอันนี้ออกก่อนครับ เพราะว่าผมจะสั่งซื้อ ก็จะมีบาร์ยาวของมอเตอร์วูฟแล้วก็เซ็นเซอร์วัดลมยาง แล้วก็เป็ดเหลืองติดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าผมจะมาติดแฮนด์บาร์นะครับ จะมาติดบาร์เสริม บาร์ยาวๆอ่ะนะครับ ผมจะเอามาติดใหม่นะครับ เพราะว่าผมจะเอาอันนี้ออกสองผมจะเอาสองอันนี้ออกนะครับ เห็นไหมผมจะเอาสองอันนี้ออกนะครับ กลางเดือนอ่ะ ผมจะซื้อมาติดนะครับ ผมจะเปลี่ยนใหม่ และนี่ก็ผมจะเอาออกไปข้างนอก ที่จับมือถือของติดยึดรูกระจกแบบนี้นะครับ <coughs> ผมก็จะสั่งสามอย่างเลยนี่ ก็จะมี <coughs> บาร์เสริม <coughs> บาร์เสริมบาร์ยาว แล้วก็เซ็นเซอร์วัดลมยางนะครับ แล้วก็เป็ดเหลืองติดรถมอเตอร์ไซค์ <coughs> แล้วก็ที่จับมือถือของมอเตอร์วูฟแบบแฮนด์บาร์นะครับ แบบนี้นั่นเอง แบบนี้ผมก็จะสั่งซื้อสามอย่างนะครับ โอเค ก็จะมีแค่นี้นะครับ กลางเดือนนะผมจะสั่งซื้อบาร์ยาวมาติดใหม่ครับ ผมก็จะเอาอันเก่าออก คือจะเอาสองอันนี้ออกก่อนนะครับ จะเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วสิ่งที่เพิ่มมาก็จะเป็นบาร์เสริมอันอันยาวนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์วัดลมยาง เป็ดเหลืองนะครับ แล้วก็ที่จับมือถือรถมอเตอร์ไซค์เป็นแฮนด์บาร์แบบนี้นะครับ ผมก็จะเอาออกนะเราติดตามนะครับ กลางเดือนเจอกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเข้าไปดู Shopee ของมันหมดนะครับ ผมก็จะติดเซ็นเซอร์วัดลมยางด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าลมยางมันเท่าไหร่นะครับเผลอๆอาจลมยางรถมอเตอร์ไซค์ผมจะลดไปก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> นะครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ ก็โอเคครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมและฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าบาย สวัสดีครับ เย้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเวลาแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อนๆก็จะไม่สามารถพลาดวิดีโอใหม่ๆของผมได้นะครับ โอเค ถ้าอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมเอาไว้ข้างล่างได้นะครับ โอเค มันก็มีแค่นี้แหละครับ ผมก็จะเอาสองอันนี้ออก <coughs> ครับ คือจะเอาออกแค่สองอันนะครับ จะเหลือแค่บาร์สั้นเอาไว้นะครับ ผมจะซื้อบาร์ยกบาร์ยกสูงมาใส่แทนนะครับ เพิ่มไม้เฉยนะครับ แล้วก็จะติดเซ็นเซอร์วัดลมยางเป็ดเหลือง แล้วก็ที่จับมือถือรถมอเตอร์ไซค์แบบแฮนด์บาร์นะครับ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมดูมานะ โอเค คราวนี้ไปจริงแหละ บาย สวัสดีครับ เย้ เจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย
I can't believe in you. I see you another day, another way. Nobody's.